ในเรื่องของบัตรประจำตัวพนักงานสำรวจ บัตรประจำตัวพนักงานสำรวจ แนวทางการดำเนินการนะครับ ในข้อ 3.1 เนี่ยให้ผู้บริหารท้องถิ่นออกบัตรประจำตัวพนักงานสำรวจ ตามแบบบัตรประจำตัวพนักงานสำรวจ และก็ให้มีอายุการใช้งานดังนี้ วงเล็บ 1 กรณีเป็นข้าราชการ ลูกจ้างประจำหรือพนักงานจ้าง สังกัดองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ให้มีอายุการใช้งาน 4 ปีนับแต่วันที่ออกบัตรนะครับ กรณีแต่งตั้งข้าราชการลูกจ้างของท้องถิ่นเองนะครับ วงเล็บ 2 กรณีไม่ได้เป็นบุคคลตามวงเล็บ 1 ก็คือไม่ได้เป็นข้าราชการไม่ได้เป็นลูกจ้างพนักงานจ้างของท้องถิ่นเนี่ยให้มีอายุการใช้งานไม่เกินกำหนดระยะเวลาตามที่ประกาศกำหนดระยะเวลาที่จะทำการสำรวจที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง ข้อ 3.2 พนักงานประเมินและพนักงานเก็บภาษีเนี่ยกฎหมายไม่ได้กำหนดให้มีบัตรประจำตัวพนักงานเอาไว้นะครับเป็นการเฉพาะผู้บริหารท้องถิ่นจึงไม่ต้องออกบัตรประจำตัวแต่อย่างใดนะครับ ในส่วนของพนักงานประเมินและพนักงานเก็บภาษีเนี่ยไม่จำเป็นต้องออกบัตรประจำตัวนะครับ กฎหมายที่เกี่ยวข้องในพระราชบัญญัติภาษีที่ดิน มาตรา 28 วรรค 3นะครับและก็ประกาศกระทรวงมหาดไทยเรื่องการดำเนินการตามพระราชบัญญัติภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้าง พุทธศักราช 2562 ข้อ 3 และข้อ 9 นะครับ